โอเค สวัสดีครับ ก็อยู่กับผม Lazy Gamer นะครับ เกมที่คุณรับชมอยู่นี่ก็คือเกม Call of Duty Modern Warfare 2 นั่นเอง นะครับ อันนี้ก็จะอยู่กับ mission ที่ 2 เพราะ mission แรกจะเป็นการ ยังไงนะ เป็นการฝึก ผมก็เลยข้ามอันนั้นการฝึกนั้นมาเลย ก็มาโผล่กับด่านแรก นะครับ โอ้ย ไข่แม่งหญิงเหี้ยมองไม่เห็น อ้าว เอาไป เอาไป ฮะ โคตรเบื่อพวกใช้ RPG อะ ปา โอ้โห แม่งมองไม่ โอ้ย อ้าว เฮ้ย เอาไป เอาไป เอา อะไรมึง เย่ ก็ใช้ได้อยู่นะ อ่ะฮะ ฮะ โอเค ขึ้นไปข้างบนงาน อ่ะฮะ เฮ้ย เหี้ยจะชนกูเหรอ โอเค มาขับปืน เย็ด เลยไปเลย โอเค ไปดิ โอ้โห เกิดเป็นโกโก้คันเลยทีเดียว เย่ ได้ไปแล้ว โอ้โห ไปเลย โอ้โห หมอกเต็มไปหมดเบย โอ้โห ก็ใช้ได้อยู่นะ อ่ะฮะ ไม่มี รอ โอ้ย frame rate ตกนะเนี่ย ควันเยอะจังวะ ควัน ได้ยิงแล้ว ฉันได้ยิงแล้ว เฮ้ย ข้างหน้า อ้าว ไอ้เหี้ย ไม่ได้ยิงเหรอวะ กำเบย ก้มหน้าไว้ก่อนตอนนี้นะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวแม่งกระตุก จริงๆ ดูดิ โอ้โห เฟรมเหลือแค่เท่าไหร่ ก้มหน้าเข้าไว้อะ เพราะตอนนี้ก็ยังไม่ได้ยิงอะไรอยู่แล้วนะครับ เมื่อกี้เฟล เผลอไปยิงไอ้เมื่อกี้ที่แม่งยืนอยู่ข้างบนนะ <laughs> โอเค ฮะ น่าอยากยิงอ่ะ เมื่อกี้ใครวะ อย่านะเว้ย กูยิงนะเว้ย ฮะฮะ เนี่ยมันโจรไม่ใช่หรอวะเนี่ย ยิงแม่งเบย เดี๋ยวมึงเจอกูแน่ <laughs> อย่านะ กูยิงนะ อย่านะ เฮ้ย ไอ้เหี้ย นั่นไงล่ะ โอ้อะเอื้อหน้าไข่สั่น โอ้ย เจ็บ เอ้ย เอายิงไม่โดน วายอดแดก <laughs> เอื้อ เฮ้ย อะไรวะ โอ้โห สงครามเริ่มชิบหายวายวอดมาแล้วตอนนี้ เฮ้ย เอา เฮ้ย เฮ้ย โอ้ โอ้ย เจ็บ เจ็บ โอ้ย หน้าแดงเลยมึง เอื้อ เอื้อ เอาแฟลชแบ็กมากินน่ะ เอื้อ เอ้ย เอา มึงตายดิวะ ฮะ เอื้อไก่ละไปอ่ะ โอเค เอื้อ เฮือ โอ้ย เฮ้ยใครยิง ยังไม่ตายอีกเหรอเฮ้ย ข้างหืม สัตว์ไปกินน่ะ มีสัตว์ต้องใช้ให้เป็นประโยชน์ครับ ระเบิดแฟลชที่แม่งช่างดีจริงๆเลยอ่ะ โอ้ย อ่ะฮะ โอเคไม่มี ขวาปลอดภัยซ้าย เอื้อ เอื้อ เฮ้ยมึงไม่ตายอีกเหรอวะ เอื้อ ไก่ละไปอ่ะอ่ะฮะ ก็ถ้าผมเล่นไม่สนุกก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม คือว่าผมก็เล่นอย่างเงี้ยแหละใครที่แม่งไม่อยากดูก็ออกไป นะบอกไว้ก่อน โอเค แทงแม่ง ทางไหนวะ โอเคตามพวกไป เฮ้ย เอื้อเอื้อเอื้อ โอเค ไปเลย คงไม่มีใครโอ้โห ไม่มีบานเลยเฮีย กำลังจะบอกว่าคงไม่มีใครออกมาหรอกมั้ง แม่งเต็มเลย เอื้อเอ้ยเอ้ยเอ้ยรีโหลด เอ้ยอะไรไม่ได้แดกหรอครับ เอ้ยเอื้อ โอเคข้างหน้าปลอดภัย นะฮะโอเค ก็น่าจะจบแล้วล่ะมั้ง รับทราบ ถือว่าก็ดีนะบ๊ายบาย